โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆกันอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เบลคนเดิมนะคะ ในในอาทิตย์นี้เนาะ คือ คือว่าพี่เบลจะบอกว่า เมื่อ เมื่อ เมื่ออะไร เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะพี่ เออพี่ พี่เบลไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอมามานานแล้วนะคะ หมายถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ ก็ ก็เพราะว่าพี่เบลเนี่ย เพิ่งไปสุราษฎร์แล้วก็ไปไปสุราษฎร์แล้วแล้วก็ไปเกาะ ไป ไปแล้วก็ไปเกาะไปไปเกาะที่มีชื่อว่าสมุยด้วยค่ะ แล้วแล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่เบลได้ ได้ไปพักโรงแรมตั้ง สามโรงแรมนะคะ คือว่า คือว่าโรงแรมแรกนะคะ ที่ที่พี่เบลพักก็คือ ที่ที่สุราษฎร์ค่ะ แล้วก็โรงแรมที่สองนะคะ พี่เบลพักที่เกาะสมุยค่ะ แล้วก็ แล้วก็โรงแรมที่สองพี่พี่เบลก็ พี่เบลก็ พี่เบลก็กลับมาพักที่สุราษฎร์นะคะ แต่แต่แต่ว่าจะไม่เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ คือว่าคือว่าของที่เบลจะมาเซอร์ไพรส์เป็นของใหม่ของวันนี้นะคะ อืม คือว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนรอพี่เบลแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่เบลไปเอาก่อนนะคะ โอ โอโอเคนะคะทุกคน โอเค รอแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนอย่าไปไหนนะโอ้ โอเคค่ะมาแล้วค่ะทุกคนของ ของวันนี้นะคะที่ที่พี่เบลจะมาเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นของรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าล่าสุดจริงหรือเปล่าน่าน่าจะล่าสุดจริง ๆ ค่ะ นั่นก็คือ น้องคิตตี้ค่ะ แต่แต่ว่าน้องจะเป็น เสื้อผ้าแล้วก็ชุดเนี่ยจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ ดูสิคะน่ารักไหม แล้วก็มีโบตรงนี้ด้วย แต่ว่ามันจะลวดลายนิดนึงเนาะ แล้วก็ แล้วก็ด้านหลัง <laughs> เฮ้ โอ้โห น้อง น้องนี่แบบน่ารักจริงๆนะคะ เออ ถ้า ถ้าสมมติว่าน้องใส่เสื้อ ใส่ชุดแบบไหนน้อง เราก็จะน่า พี่ พี่เบลคิดว่าน่ารักหมดแหละค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าทุกคนคิดว่าน้องอ่ะใส่ชุดไหนน่า น่ารักหมดนะคะ ก็ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างเลยนะคะ มันจะมีลิงก์อยู่ค่ะ โอเค ค่ะ มันจะมีตรงนี้เหมือนเดิมนะ ไม่ ไม่รู้ว่าพี่ ไม่ คือว่าไม่รู้ว่าพี่แม่ แม่ของพี่เบลเนี่ยจะ จะให้เอาออกตรงไหนนะคะ ตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ เออ แต่ว่าคืนนี้พี่เบลถามแม่พี่เบลก็ได้นะ ก็ เออ ก็เพราะว่าพี่เบลไม่ค่อยนอนอยู่แล้วอะค่ะ เออ เออ พี่ พี่เบลติด พี่เบลติด พี่เบลติดนิสัยเหมือนพ่อแหละ คือแบบนอนดึกเหมือนกันน่ะ เออ แต่ แต่ว่าพี่เบลอยู่กับย่านอนเร็วนะคะ พี่ พี่เบลก็ยังแบบว่า โอ้ ช่างมันค่ะ ช่าง แต่ แต่ว่าพี่ แต่ว่าแม่พี่เบลก็ให้นอน นอนดึกเหมือนกันแหละ แต่ บาง บางครั้งก็แบบว่าให้ ให้นอนดึกบ้าง บางครั้งก็ให้นอนเร็วบ้าง โอ้โห ปนกันไปหมด มัน โอเค ช่าง ช่างมันค่ะ อย่า อย่าพูดเรื่องนอน นอนดึก นอน นอนเร็ว อา อะไรของพ่อย่าแล้วก็แม่ ย่าแม่แล้วก็พี่ พี่เบลเลยอะค่ะ เรามาพูดถึงคิตตี้ก่อน ตอนนี้เลยนะ คือว่าตุ๊กตาของพี่เบลไม่ได้มีแค่อันนี้นะคะ มันมีน้องหมาด้วย แล้วก็กับกระเป๋าที่ย่าฝนซื้อมาให้นะคะ ใช่ค่ะ ย่า ย่า ย่าอีกคนนึงของพี่เบลที่เป็นย่าอีกคนนึงนะคะ ไม่ใช่ย่าป้อมนะคะ เออค่ะ แล้วก็ และ แล้วก็ไอ้น้องหมานั่นน่ะที่ ที่ ที่ ที่พี่เบลเคยทำคลิปไปนะคะ มัน มัน มา มันก็คือเป็นของขวัญวันเกิดของพี่เบลนะคะ ใช่ค่ะ มัน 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 มันเป็นของขวัญวันเกิดของพี่เบลนะ ซึ่ง เออ ซึ่ง ซึ่งของ ซึ่งของขวัญวันเกิดอะ ที่ ที่ ที่มีคนให้พี่เบลมาเป็น เป็นคนที่พี่เบลรู้จักเหมือนกันนะคะ เป็นญาติเหมือนกันค่ะ แต่ว่า แต่ว่าคนนี้เขาจะเป็นหัว หัวหน้าของพ่อพี่เบลนะคะ ชื่อว่าคุณปอนค่ะ แต่ แต่ว่าย่าแม่แล้วก็พ่อ แล้วก็พ่อพี่เบลนะคะ เขา เขา เขาจะไม่ให้เรียกว่าคุณแล้วค่ะ เขาจะให้เรียกว่าอาปอน เออ แต่ แต่ว่า แต่ แต่ว่าจริงๆพี่เบลพี่ จริง จริงๆพี่เบลก็ไม่อยากเรียกเขาว่าอาเหมือนกันนะ อย่า อย่าเรียกเขาว่าคุณปอนเหมือนเดิม <laughs> เออ จริงค่ะ อัน อันนี้ของจริงของแท้ไม่ใช่ของปลอมมันนี่ เออ คือว่าตอนนี้พี่เบลนั่งอยู่นะคะ ขี้ ขี้เกียจเดินและหนัก มันหนักแท็บเล็ต <laughs> มันหนักแท็บเล็ต เออเดี๋ยวแล้วแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวแท็บเล็ตมันหล่นด้วยค่ะหล่นหล่นแล้วมันเสียหายด้วย <laughs> อุ๊ยร้องไห้ไปสามครั้งทีเดียว จบ เออ โอเคค่ะ พี่ พี่พี่เบลก็ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะเออ คือว่า คือว่าพี่เบลก็ไม่ค่อยเตรียมคิดอะไรมาเหมือนกันนะ แค่แบบพูดพูดเปรี้ยวๆไปอย่างนั้นแหละ <laughs> มีใครอยู่ไหมเอ่ย โอเคนะคะ คือ คือนี่ค่ะทุกคนนี่ นี่คือแหวนนะคะที่ แหวนแหวนอันนี้นะคะ พี่พี่พี่เบลได้กลับมาแล้วนะคะ คือว่า คือว่าทุกคนอาอาจจะสงสัยว่า เอ้ยพี่ เออพี่พี่พี่ พี่เบลใส่ใส่แหวนนี่ไปแล้วอ่ะมัน มันยังหายอยู่ไม่ใช่แล้วแล้วแล้วพี่เจอมาจากไหนอ๋อพี่ พี่ไม่ได้เจอมาค่ะ แม่ แม่พี่เจอมาเอง เออใช่พี่ พี่เบลก็งงเหมือนกันว่าแม่พี่เจอพี่เบลเจอมาจากไหน เออเห็น เห็นล่าสุดนะแม่ แม่ แม่พี่เบลบอกว่า เขาเนี่ยเจอในกระเป๋าเขาแล้ว แล้วแล้วเวลาเขาเจอแล้วเขา เขาเขาก็หยิบออกมาเลยค่ะ เออ คือเท่าคือเท่าที่พี่เบลจำได้นะคือ คือว่า เท่าเท่าที่พี่เบลจำได้คือมันหายในเข้าเข้าเข้าค่ายลูกเสือไม่ใช่เหรอ เออ เออ แล้วแล้วแม่ไปเจอได้ไงหรือ หรือว่าคุณครูเอาเอามาให้ ก็ไม่เห็นคุณครูเอามาให้เลยนี่ก็มี อ๋อหรือหรือว่าคุณครูท่านอื่นอะ ใช่ไหม ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นคุณครูท่านอื่นนะคะ น่าจะเป็นคุณครูของโรงเรียนอื่นนี่แหละ ไม่ใช่โรงเรียนระเบียบศึกษานะคะ ของเราเนาะใช่ ของพี่เบลเอง เออพี่ พี่เบลก็เลยได้ได้ได้มันกลับมาค่ะ คือคือว่าล่าสุดที่แม่พี่เบลไป คือ คือ คือล่าสุดที่แม่พี่เบลเอามาให้พี่เบลเนี่ย คือ คือ คือแม่พี่เบลไปเจอมาแล้วก็ให้ ให้พี่เบลตั้ง ตั้งแต่ในวันที่จะออกเดินทางไปสุราษฎร์แล้วค่ะ โดย โดยการเดินทางโดย เครื่องบินนะคะ คือ คือ คือว่า คือว่าไอ้เครื่องบินเนี่ยจริงๆ จริงๆพี่เบลอะเคย เคยนั่งมาก่อนนะคะ ตอนตอนเด็กๆกับแม่นะ แต่แต่ว่า แต่ว่าในปัจจุบันน่ะ ที่ ที่พี่เบลจะไปสุราษฎร์อะ พี่ พี่ พี่เบลจะไปกับย่าพ่อนะคะ สามคนแล้วก็ พี่เลย คือว่า คือว่ามีเรื่องในปัจจุบันอีกอย่างนะคะ พี่เบลเป็นคนชอบหนังตะลุงแล้วนะคะ เออ อย่างอย่างที่คลิป อย่างที่คลิปเมื่อก่อนพี่เคยอวดรีวิวเคยถ่ายไปนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าสมมติว่าน้อง ถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยยังยังไม่ดูนะคะ ก็ ก็ย้อนก็ย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะคะ มัน เออ มัน มันจะมีคลิปช่องพี่เบลอยู่นะ ก็ ก็สามารถไปย้อนไปดูได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พี่เบลต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ คือ คือว่าทุกคนเนี่ยอย่า อย่าจะมีอะไรสอบ สอบถามพี่เบลอีกนะคะ มีอะไร มี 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 มีอะไรสอบถามอีกไหม โอเค ไม่ ไม่มีแล้วนะคะ ถ้า ถ้าทุกคนไม่มีสอบถามแล้ว พี่เบลต้องขอจบเพียงเท่านี้เราก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ เออสำสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ต้อง ต้องอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้ ให้เยอะๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ ให้พี่เบลในการรับชมเลยเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้พี่เบลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ ไป โอเค หนึ่ง สอง สาม